นำเสนอโดย Man City Fan Thailand อีกเยอะ นี่แค่น้ำจิ้ม เป๊ปลั่น ฮาลันด์ยังโหดกว่านี้ได้อีก โจเซป เป๊ป กวาร์ดิโอล่า กุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ระบุ เออร์ลิง ฮาลันด์ยังสามารถพัฒนาตัวเองได้อีก แต่ก็ไม่ขอเอาฮาลันด์ไปเปรียบเทียบกับลิโอเนล เมสซี่แต่อย่างใด โจเซป เป๊ป กวาร์ดิโอล่า ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กล่าวว่า เออร์ลิง ฮาลันด์ดาวยิงคนเก่งของทีมยังสามารถโชว์ฟอร์มที่ดีได้กว่านี้อีก ฮาลันด์เพิ่งย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ก็สามารถระเบิดฟอร์มเก่งได้ทันที จนถึงขั้นยิงไปแล้ว 50 ลูก จากการลงเล่น 44 นัดในทุกรายการ พร้อมกับทำให้ทีมมีลุ้นแชมป์ทั้งในรายการพรีเมียร์ลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย กวาร์ดิโอล่าเผยว่าการเล่นเกมของเขาน่ะยังสามารถพัฒนาได้ดีกว่านี้อีกเยอะ เขามีความมุ่งมั่นที่จะเป็นนักเตะที่เก่งขึ้น ตราบใดที่เขามีแรงกระหาย แบบนั้นเขาจะสามารถก้าวไปถึงจุดนั้นได้อย่างแน่นอน การไปทำงานโดยรู้ว่าตัวเองยังสามารถทำได้ดีกว่าเดิม คือทัศนคติที่ถูกต้อง เขามีความคิดประมาณว่า นั่นดีพอแล้วหรือเปล่านะ เมื่อคุณคุยกับเขาแล้วนะเขาก็จะพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า ใช่ ผมต้องทำให้ได้ ผมต้องเล่นให้ดีขึ้น ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดีต่ออาชีพการเล่นของเขา มันไม่ใช่ความเย่อหยิ่งเลย มันเป็นความมั่นใจในตัวเองที่บอกว่าฉันจะยิงให้ได้ มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆ ที่เขาเพิ่งเข้ามาแล้วยิงไปแล้ว 50 ลูกตั้งแต่ฤดูกาลแรก รวมถึงสามารถทาบสถิติของสองตำนานอย่างแอนดี้ โคลกับอลัน เชียเรอร์ได้ อย่างไรก็ตามกุนซือคนดังก็ไม่ขอเอาฮาลันด์ไปเปรียบเทียบกับลิโอเนล เมสซี่อดีตลูกทีมคนโปรด โดยบอกว่าส่วนตัวแล้วเมสซี่ยังเป็นนักเตะที่ครบเครื่องที่สุดอยู่ แน่นอนไม่มีใครสามารถเทียบกับเมสซี่ได้ การพูดแบบนั้นจะไม่ส่งผลดีต่อฮาแลนด์ แต่ถ้าพูดถึงเฉพาะในแง่ของจำนวนประตูและหลักความคิดก็ต้องบอกว่าพวกเขาคล้ายกัน เขาทำประตูในระดับเท่าๆกันได้ ทุกวันนี้เขาแทบจะยิงได้ในทุกนัดเลย เขามีค่าเฉลี่ยที่จะยิงได้ในทุกๆ1หรือ 2 เกม แต่ยังไงซะเมสซี่ก็เป็นนักเตะที่ครบเครื่องที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาอยู่ดี และนี่ก็เป็นคำกล่าวของป๋าที่บอกว่าลูกรักคนใหม่ยิ่งฮาแลนด์ยังสามารถเข็นฟอร์มโหดออกมาได้มากกว่านี้ อัปเดตอาการเดี้ยง KDB อาเก้ ความคืบหน้าล่าสุดของสองนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ เป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้อัปเดตความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของสตาร์อย่างเควิน เดอบรอยน์กับนาธาน อาเก้ออกมาแล้ว และน่าจะเป็นข่าวร้ายสำหรับอาร์เซนอลที่ยังแอบหวังลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก กูดิโอล่าส่อแววพาทีมเรือใบสีฟ้าป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ได้มากขึ้นอีกหลังจากทีมเงินถังโกยแต้มแซงหน้าอาร์เซนอลขึ้นนำไปจ่าฝูงแทนเรียบร้อยแล้วแถมลงเล่นน้อยกว่าดิกันเนอร์1นัดด้วยกับการนำหน้า1แต้ม อย่างไรก็ดีในเกมก่อนหน้านี้ที่บุกไปเชือดฟูแล่มยังหวุดหวิด2-1แมนซิตี้ไม่มีเควินเดอบรอยน์ร่วมทีมเนื่องจากอาการบาดเจ็บแถมกุนซือชาวสเปนิชระบุว่าไม่แน่ใจว่ามิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมจะร้างสนามไปนานแค่ไหน นอกจากเดอบรอยน์แล้วเรือใบสีฟ้ายังขาดนาธานอาเก้ไปนานถึง3นัดหลังจากเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจนเปลี่ยนตัวออกกลางครึ่งหลังในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมนัดที่2ที่พวกเขาบุกไปเสมอกับบาเยิร์นมิวนิก1-1ผ่านเข้ารอบตัดเชือกได้สำเร็จโดยในซีซั่นนี้กองหลังทีมชาติฮอลแลนด์มีผลงานที่ยอดเยี่ยมถึงขนาดได้ลงเล่น9นัดจาก11นัดที่ทีมชนะรวดในทุกรายการอีกด้วย กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่2พฤษภาคมก่อนคุมทีมเปิดบ้านปะทะเวสต์แฮมในศึกพรีเมียร์ลีกในวันพุธนี้กูดิโอล่าได้เปิดเผยความคืบหน้าของสองขุนพลให้อาร์เซนอลเสียใจว่าใกล้กลับมาลงสนามได้แล้ว โดยเป๊ปบอกว่านาธานอาเก้ซ้อมกับเราเมื่อวานและรู้สึกดีเควินเดอบรอยน์เริ่มเคลื่อนไหวได้แล้วแต่ยังซ้อมกับทีมไม่ได้เราจะซ้อมกันอีกครั้งในบ่าย 4 โมง โดยเป๊ป กูดิโอล่าให้สัมภาษณ์ เรียกว่าก็ขอให้ทั้งสองคนกลับมาช่วยทีมเรือใบสีฟ้าของเราเร็วๆนะครับ ทีมที่ดีที่สุดในโลก ชาบี้ชูแมนซิตี้ควรได้ทริปเปิลแชมป์ ชาบี้ เอร์นันเดสระบุแมนเชสเตอร์ซิตี้สมควรทำทริปเปิลแชมป์ได้ในซีซั่นนี้โดยบอกว่าเรือใบสีฟ้าเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกในตอนนี้ด้วย ชาบี้ เอร์นันเดสเทรนเนอร์บาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งวงการลาลิกาสเปนแสดงความเห็นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สมควรกับการได้แชมป์ในรายการนี้ครบทั้ง3รายการ แมนซิตี้ภายใต้การคุมทีมของโจเซฟ เป๊ป กูดิโอลาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมาหลายฤดูกาลแล้วขณะที่ตอนนี้พวกเขากำลังมีลุ้นแชมป์ทั้งในศึกพรีเมียร์ลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย โดยถึงแม้ทีมของกูดิโอลาจะเคยทำทริปเปิลแชมป์ได้ในตอนฤดูกาล 2018-2019 แต่ตอนนั้นมันประกอบไปด้วยแชมป์ลีก FA คัพและลีกคัพ หลังโดนถามว่ามันจะเป็นเรื่องสมเหตุสมผลหรือไม่ถ้าแมนซิตี้ได้ทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลนี้แล้วนั้น ชาบีก็ตอบว่าใช่ มันจะถือเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลเลยสำหรับผมแล้ว พวกเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก พวกเขามีโค้ชที่เก่งที่สุดทำงานให้ และสำหรับเราเองนั้น สไตล์การเล่นของพวกเขาก็เป็นเรื่องที่เราให้ความสนใจเป็นอย่างมาก มันจะเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลมากๆ ถ้าพวกเขาจะได้3แชมป์ และนี่ก็เป็นคำกล่าวของชาบีที่บอกว่าเรือใบสีฟ้าของพวกเราคือทีมที่เก่งที่สุดในโลก ต้นสังกัดสั่งแบน ไม่ได้ปรับเงินเปเอสเชเล่นบทโหดแบนเมสซี่2สัปดาห์ ลิโอเนล เมสซี่สตาร์ดังแห่งปารีสแซงต์แชร์กแมงถูกต้นสังกัดลงโทษสถานหนักด้วยการแบน2สัปดาห์หลังเดินทางไปซาอุดิอาระเบียโดยไม่ได้รับอนุญาต เมสซี่ลงเล่นเกมลีกเอิงนัดเฝ้าบ้านแพ้ลอลิยง3-1 ครบทั้ง 90 นาทีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่วันรุ่งขึ้นเขาพาครอบครัวบินไปที่ซาอุดิอาระเบียโดยไม่ได้รับอนุญาตจากสโมสร เพื่อปฏิบัติภารกิจในสัญญาที่สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาทำเอาไว้ในฐานะทูตของซาอุดิอาระเบียต่อการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกปี 2030 ต่อการกระทำดังกล่าวของเมสซี่เป็นที่คาดกันว่าเปเอสเชจะลงโทษเขาด้วยการปรับเงิน แม้จะหวังต่อสัญญาใหม่กับอดีตขุนพลของบาร์เซโลนาก็ตาม เนื่องจากนักเตะในทีมไม่แฮปปี้ที่สตาร์ดังละเมิดกฎ กระนั้นก็ดี ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม BBC รายงานว่าเมสซี่ถูกแชมป์ลีกเอิงสั่งลงโทษแบนเป็นเวลา 2 สัปดาห์ แม้จะเป็นที่เผยว่าเขาขออนุญาตเดินทางแล้ว แต่คำขอของเขาถูกเปเอสเชปฏิเสธ นอกจากจะไม่ได้ลงสนามแล้วเมสซี่จะไม่มีสิทธิ์ร่วมซ้อมกับทีม เช่นกันในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า ซึ่งหมายความว่าเขาจะได้สวมยูนิฟอร์มของเปเอสเชอีกไม่กี่นัดเท่านั้นในช่วงที่เหลือของซีซั่นก่อนที่สัญญาของเขากับสโมสรจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์และสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว เรียกว่านักเตะระดับเมสซี่ก็ยังสามารถถูกลงโทษได้ ยังไงนักเตะก็ไม่สามารถใหญ่กว่าสโมสรได้นะครับ แฟนๆคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน